โอเคครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องม้าม่วงปั่นสล็อตนะเมื่อวันนี้เราจะพาเพื่อนมาเล่นเกม Ganesha Fortune นะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์กันนะ ก็พกงบมาอยู่ที่ 5,000 นะทุกคนวันนี้นะเราจะมาซื้อฟีเจอร์ ไม้ bet 30 นะไม้ละ 2,250 นะทุกคนเราจะซื้อกันไปยาวๆเลย จนกว่ามันจะแตกจนขึ้นหมื่นนะเพื่อน ซื้อยาวๆยับยับไม้แรก5 scatter ไปเพื่อนเอามาเป็น4นะ ก็4 scatter 8หมุนนะทุกคนเกมนี้ รูปแบบเกมก็ปกตินะทุกคน คล้ายๆพวกแมวพวกสาวถ้ำนะ แต่ว่าตัวคูณมันอยู่ที่ Y นะเฮ้ย Y เรียงตัวสวยงามจังหวะนี้ โอ้36เองเหรอแต่ตัวแพงมันไม่จ่าย มันจะคูณนะทุกคนเนี่ย ถ้าเราจ่ายด้วย Y มันจะเอาไปคูณนะเพื่อน ต้องลุ้นให้ Y เปลี่ยนมาแบบสวยๆเท่านั้นนะทุกคน อารมณ์อาจจะคล้ายๆ Cocktail Night นะเพื่อนนะ ไม้แรก K เรียงตัวสวยงามเปลี่ยนเป็น10 10ไหม K โอ้ยังจ่ายอยู่นะ มีขมิ้นมาลัยสวยงาม ไปมา 1,000 เฮ้ยไม้นี้เท่าทุนปะเนี่ย เหลืออีก2หมุนนะทุกคนตอนนี้ก็ขึ้นมา 2,100 แล้วนะ เราซื้อมา 2,200 หมุนสุดท้ายยังไงโอเค ก็ตีเป็นว่าเท่าทุนนะทุกคนขาดนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะ ได้อยู่นะไปต่อนะทุกคน ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่เพิ่งเข้ามารับชมม้าม่วงเป็นครั้งแรกนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะ อยากให้เล่นเกมไหนเกมอะไรเบ็ดเท่าไหร่นะก็คอมเมนต์มาขอกันได้เลยนะทุกคนนะ ไปไม้ที่2 4 scatter เหมือนเดิม8หมุนนั้นเพื่อน ยาวๆนะวันนี้นะ ไม้แรกก็ถือว่าเท่าทุนแล้วกันเฮ้ย K มาสวยไปเป็น Q ดิ อุ้ยสวย เต็มแผง J เต็มแผงเพื่อน บึ้มมาอู้ไม้นี้กำไรแล้วว่ะทุกคน เหลืออีก6หมุนเลยนะ ทรงกำไรอยู่นะทุกคนนะ ไปต่อได้อีกไหมนะ 6,600 นะเมื่อกี้นี้นะ โอ้โห มาสวยๆแบบนี้นะส่วนมากนะ เกมอะแทบจะทุกเกมนะทุกคนกรอบเงินเปลี่ยนเป็นกรอบทองมันชอบไม่ตรงนะแต่เกนิชานี่คือเหมือนข้อยกเว้นนะทุกคน มาม่วงมีความรู้สึกว่ามันจะชอบจ่ายตรงลายนะเกมเนี้ย ถ้ากรอบเงินเปลี่ยนเป็นกรอบทองอะมันจะชอบจ่ายแบบถูกเห็นปะมันจะเป็น10มันฉลาดอะ เอาง่ายๆคือมันฉลาดนะทุกคนมันรู้นะว่ามันควรกลายเป็นตัวไหนนะไม่เหมือนเกมบางเกมนะแม่ง คือเพื่อนๆรออยู่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเฉยอย่างเงี้ย เปิดนี้มีกำไรนะทุกคน สุดยอด ก็วันนี้นะ มาม่วงเล่นอยู่ที่ megagame 65 นะครับผมสำหรับใครที่อยากรู้ว่ามาม่วงเล่นอยู่ที่ไหน หรืออยากตามมาม่วงมาเล่นนะ ก็กดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะทุกคนไปไม้ที่ 3 ต่อไป ตอนนี้ขึ้นมาหมื่นแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราไปต่ออีกสัก 2-3 ไม้นะเพื่อนเผื่อมันจะได้อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ยาวๆวันเนี้ยซื้อฟรีเกมนะ ก็รวมๆแล้ว2ไม้ยังไม่เจ๊งนะทุกคน อันนี้เข้าไม้ที่3นะ อาจจะเจ๊งไม้นี้หรือเปล่า เฮ้ย โอเค สวย เห็นปะ มันเปลี่ยนแบบฉลาดนะทุกคน คือมันได้ลุ้นอยู่แล้วอะ ว่ามันต้องจ่ายอะ วายมาแบบได้ลุ้นนะ กรอบทองนี่คือได้ลุ้นตลอด ถ้าสมมติกรอบทองมา2ตัวนี้ยิ่งได้ลุ้นเลยนะทุกคน มันเปลี่ยนแบบฉลาดฉลาดหน่อยนะ มาเป็นไร10ไหมโอ้เป็นพวงมาลัย ช่อง3ต้องมาแล้วไหม โอ้โห คือชอบมากเลยนะทุกคน มันเปลี่ยนมาเป็นแบบคู่อย่างเงี้ย เห็นปะ ฉลาดไหมล่ะ บอกแล้วนะ มันเปลี่ยนแบบฉลาดมาดิ เฮ้ย อย่าบอกนะไม้นี้ก็จะเท่าทุนอีกอะทุกคน เหลือหมุนสุดท้ายนะ เฮ้ยแต่ก็ทรงดีนะทุกคน มันไม่ขาดทุนอะ หมุน3ก็ยังประมาณเท่าทุนนะทุกคน ตีไปก็เรายังไม่เจ๊งสักไม้นะเพื่อนนะ 4หมุนเหมือนเดิมนะ อันนี้รอบที่4แล้วนะทุกคน เอาเรื่องว่ะเกดิชานะ ไม่กำไรก็เท่าทุนแบบนี้คือดีมากเลยนะเพื่อนๆดีกว่าขาดทุนยับยับนะ ไม้ที่4ยังไง รอบนี้คิวเปลี่ยนเป็น10ได้ไหม โอ้10ใจเปลี่ยนเป็น A ตอนนี้ต้องเปลี่ยนเป็น A แล้วเพื่อนอุ้ยทำไม ถึงทำอย่างนี้ ถ้าเปลี่ยนเป็น A ได้ลุ้นนะทุกคน4หมุน อย่าบอกนะว่าเราจะมาเจ๊งไม้นี้นะทุกคน เฮ้ย น่าจะเรียบร้อยว่ะ น่าจะ comeback ยากกว่าทุกคนนะ เฮ้ยแต่จ่ายอยู่ หมุนสุดท้ายเพื่อนๆ ถ้าจะเจ๊งก็ต้องไม้นี้แล้วแหละ ดูทรงเนี่ย อุ๊ย ยังจ่ายอยู่ทุกคนมาดิ ขมิ้น สวยงามมา เท่าไหร่ โอ้โห ไม่เจ๊งว่ะ เกดิชาฟอร์จูนนะทุกคน เท่าทุนกับกำไรนะ 4ไม้ที่ผ่านมาของเรานะ วันนี้มาจริงนะทุกคนนะ ตอนนี้ที่มาม่วงเล่นก็ประมาณบ่ายๆนะทุกคนบ่าย2บ่าย3นะตอนนี้ที่มาม่วงเล่นอยู่นะช่วงนี้นะ Ganesha Fortune นี่มาจัดๆมาเปลี่ยนเป็นรูปเดียวกันให้หมดเคสวยงาม อุ้ยพวงมาลัยจ่ายต่อนะขมิ้นช่องหนึ่งไหม ไม่มา 1,600ไม้นี้กำไรไหมเนี่ย ส่งมาดีนะเนี่ย มาอย่าหยุดเพื่อน อย่าหยุด มาแล้ว 1,800นะแค่หมุนแรกเท่านั้นนะคนเราเหลืออีก7หมุนนะ ดูทรงมีสิทธิ์ที่จะกำไรจากไม้นี้นะอาจจะได้กำไรนะเพื่อนๆขอวายแถว2แถว3นะกรอบทองอ่ะมาแถว2แถว3ก่อนเลย จะได้ลุ้นนะ ถ้าไม่กำไรก็เท่าทุนนะทุกคนยังไงก็เท่าทุนแล้วตอนนี้นะเราอ่ะ มาลุ้นว่าอาจจะได้กำไรหรือเปล่า อีก2หมุนนะทุกคน สวย หมุนสุดท้าย ยังไงโอเคเท่าทุนไปอีกไม้นะทุกคนไม้นี้ไม้ที่5นะ ไปต่อไม้ที่6นะ ขอขึ้นหมื่นหน่อยเว้ยเพื่อน ไม้นี้แหละขอร้องละ แต่เรายังไม่ขาดทุนสักไม้เลยนะทุกคน Ganesha Fortune ใครที่มาเล่นนะก็แนะนำให้ซื้อไปเลยนะถ้ามันจะมาดีขนาดนี้ เฮ้ย ชมมากไม่ได้แล้วนะทุกคน <laughs> ตอนนี้3หมุนจ่ายมา60 บาทเท่านั้นนะ เริ่มมีกลิ่นไม่มีกลิ่นแล้วทุกคนมา 6,000 สวยดิ เอาแล้วไง ขึ้น 14,000นะทุกคนตอนนี้เอาละเปิดนี้ได้เลิกนะเพื่อนๆสวยๆเลยนะ จัดไป 6,876 นะทุกคนเหลืออีก3หมุนไปต่อได้อีกไหมเพื่อนโอ้โหเลข10หมุนสุดท้าย โอเคเปลี่ยนเป็นอะไร10ไม่มี โอเคทุกคนก็ไม้นี้ก็ยังกำไรนะทุกคนโอ้โหซื้อมา5ไม้6ไม้นะ กำไรกับเท่าทุนอย่างเดียวเลยนะทุกคนนะก็จบที่ 14,000นะทุกคนกำไรเราประมาณ 8,000 9,000 นะเพื่อน ก็พอได้เลิกนะก็สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะทุกคนส่วนอยากขอให้เล่นเกมไหนให้ดูเบ็ดเท่าไหร่นะ ก็คอมเมนต์มาขอกันได้เลยนะเพื่อนๆนะ ส่วนใครอยากจะเข้ากลุ่ม Golden Time เพื่อไปดูตารางการแตกนะครับผมหรือว่าอยากมาเล่นที่ megagame 65 นะก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะเพื่อนๆ ก็สำหรับวันนี้มาม่วงก็คงพอแค่นี้นะใครอยากรู้ว่าเกมอะไรเป็นเกมต่อไปนะก็กดติดตามรอไว้ดูได้เลยนะทุกคนสำหรับวันนี้มาม่วงก็ ไปแล้วนะทุกคนนะ เจอกันครับผมบ๊ายบาย